ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะกับรายการ 93 วาไรตี้ค่ะก็เชิญชวนน้องๆเยาวชนที่สนใจนะคะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายแดนใต้ต้านภัยยาเสพติดนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดรับสมัครวันแรกนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ศอ.บต.นะคะได้จัดขึ้นค่ะตามโครงการส่งเสริมกีฬาฟุตบอลเยาวชนชายแดนใต้ต้านภัยยาเสพติด 2025 ค่ะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะแล้วก็ชิงเงินรางวัลรวม1ล้านบาทค่ะโดยศอ.บต.ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดและจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็เปิดรับสมัครน้องๆเยาวชนค่ะรุ่นอายุไม่เกิน16ปีจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะอำเภอละ2ทีมรวม74ทีมนะคะโดยผู้ที่สนใจค่ะก็สามารถติดตามการเปิดรับสมัครได้นะคะผ่านทางแฟนเพจข่าวศอ.บต.แล้วก็เว็บไซต์นะคะ www.sbpac.go.th ค่ะโดยโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ที่มีความสนใจค่ะแล้วก็มีทักษะกีฬาฟุตบอลในระดับสูงเพื่อยกระดับนะคะในการพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตนั่นเองค่ะแล้วก็เพื่อให้น้องๆเยาวชนนะคะได้ใช้เวลาว่างร่วมกันในการออกกำลังกายและที่สำคัญห่างไกลจากยาเสพติดกันอีกด้วยนะคะหากว่าสนใจยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนี้กันได้นะคะกับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายแดนใต้ต้านภัยยาเสพติดนะคะเปิดรับสมัครวันนี้ไปจนถึง4กุมภาพันธ์นี้นะคะดูรายละเอียดได้ที่เพจข่าวศอ.บต.แล้วก็เว็บไซต์ของศอ.บต.นะคะ www.sbpac.go.th ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News